ดีค่ะนักเรียนเข้าสู่การเรียนแบบออนไลน์นะคะ เฉลยแบบฝึกท้ายบทที่สามนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้นะคะ วันนี้นักเรียนไม่ต้องเขียนนะคะแต่สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ทำนะคะก็ต้องทำนะคะแต่ที่ทำแล้วก็ดูเฉลยนะคะตรวจของตัวเองนะคะถ้านักเรียนทำถูกต้องแล้วนะคะนะครูอนุญาตให้นักเรียนกาด้วยปากกาสีแดงกาถูกได้เลยนะคะถ้าผิดก็กาผิดนะคะกาของตัวเองเลยนะคะ แต่ว่าคนไหนที่ยังไม่ทำก็ทำเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้แตกต่างจากการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้อย่างไร นะคะวันนี้คุณครูให้หนูให้ความหมายทั้งสองคำนี้นะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สารเปลี่ยนไปแล้วสามารถกลับมาเป็นสารเดิมหรือสารตั้งต้นได้นะคะ สามารถกลับไปกลับมาได้นะคะส่วนการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะก็มีคำว่าไม่ได้นะคะที่ต่างกันนะคะ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สารเปลี่ยนไปแล้วไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมหรือสารตั้งต้นได้นะคะนักเรียนสังเกตว่าตัวนี้ครูจะเน้นคำว่าไม่นะคะไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมสารตั้งต้นได้นะคะนี่คือสิ่งที่แตกต่างกันของคำสองคำนี้นะคะ ต่อไป ข้อที่สอง การเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้นะคะเพราะเหตุใดให้เหตุผลด้วยนะคะ เหตุผลนี้ให้นักเรียนเขียนเองนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ เฉพาะส่วน หน้านะคะ สองจุดหนึ่ง นำน้ำผลไม้ไปแช่ในช่องแช่แข็ง แล้วน้ำผลไม้แข็งตัวอ พอเราเอาของไปแช่ที่ช่องแช่แข็งใช่ไหมคะมันก็แข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะแต่พอเราเอาออกมาจากตู้เย็นเอาออกมาวางข้างนอกนะคะอุณหภูมิ มันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะจากอุณหภูมิเย็นก็คืออุณหภูมิต่ำพอเรามาวางข้างนอกโดนอากาศอุณหภูมิก็ร้อนขึ้น สารนี้ก็เกิดการละลายใช่ไหมคะเกิดการละลายนะคะ จากน้ำแข็งก็กลายเป็นน้ำใช่ไหมคะนักเรียนนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถกลับไปกลับมาเป็นสารเดิมได้ใช่ไหมคะก็คือมันจะกลับมาเป็นน้ำผลไม้เหมือนเดิมได้ใช่ไหมคะก็คือต้องตอบว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะคะเพราะเหตุใดนี่ครูให้เหตุผลไปแล้วนักเรียนเขียนเองนะคะ ต่อไป สองจุดสอง จอดจักรยานทิ้งไว้แล้วส่วนที่เป็นโลหะเกิดสนิม นะคะ จักรยานพอเราวางทิ้งไว้ใช่ไหมคะมันก็โดนอากาศ โดนก๊าซออกซิเจนโดนน้ำใช่ไหมคะ วางทิ้งไว้ก็ทำปฏิกิริยามันก็ต้องเกิดปฏิกิริยาอะไรคะนักเรียนเคมีใช่ไหมคะแล้วเกิดสนิมเกิดสารใหม่เกิดขึ้นเป็นสนิมเหล็กขึ้นมานะคะ คุณครูถามว่า นักเรียนจะ กลับให้เป็นจักรยานเหมือนเดิมได้ไหมรถจักรยานที่ขึ้นสนิมแล้วกลับให้เป็นให้ใหม่เอี่ยมเหมือนเพิ่งซื้อมาได้ไหมคะไม่ได้แล้วใช่ไหมคะแสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะกลับมาเป็นของเดิมไม่ได้นะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ สองจุดสาม นำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาหลอม แล้วนำมาทำเป็นถุงใส่ขยะ แสดงว่าเกิดการรีไซเคิลเกิดการหมุนเวียนใช่ไหมคะนักเรียนแสดงว่ามันต้องผันกลับไปกลับมาได้ใช่ไหมคะกลับมาเป็นของเดิมได้ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะว่าเกิดการหมุนเวียนรีไซเคิลนะคะ แสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นะคะตัวนี้ ต่อไป สองจุดสี่ ใบไม้เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาลนะคะใบไม้พอหล่นมาโดนพอนานๆเข้านะคะมันก็เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะใบไม้ที่ไหม้เกรียมแล้วมันจะมามันจะสามารถกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมได้ไหมคะนักเรียนไม่ได้แล้วนะคะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเหี่ยวไปแล้วก็เหี่ยวไปนะคะ ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ ต่อไป สองจุดห้า นำไข่ไปทอดเป็นไข่ดาว คุณครูถามหน่อยไข่ดาวพอมันโครงสร้างของโปรตีนมันแข็งตัวเป็นไข่ดาวแล้วมันจะกลับมาเป็นไข่ไก่เหมือนเดิมในสภาพเหมือนเดิมได้ไหม ไม่ได้นะคะแสดงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะเกิดการนักเรียนสังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลง เคมีนะคะส่วนการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะนักเรียนนะคะ นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะของบทนี้ด้วยนะคะคุณครูจะขึ้นบทใหม่แล้วนะคะหลังจากนี้นะคะ วันนี้ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ทำก็ทำนะคะคนที่ทำแล้วก็ตรวจให้เรียบร้อยนะคะใส่คะแนนให้ตัวเองนะคะ วันนี้มีเรื่องเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ